สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็พบกับช่องชมพู่ซากุระน้อยกันอีกเช่นเคยนะคะ เย้เย้เย้วันนี้เราจะทำเรื่อง เมื่อฉันเป็นคุณหนูจะเป็นยังไงนั้นไปรับชมได้แล้วค่ะ เฮ้ยวันนี้ได้ข่าวว่าจะมีคนมาขอเรา ไปทำงานด้วย ไม่รู้ว่าเราจะไปหรือเปล่า กินไอติมก่อนดีกว่าจะได้คิดง่ายๆอร่อยมากเลยอันนี้ไอติม วันนี้ใครทำรอแล้วเนี่ยคงจะเป็น แม่บ้านมั้ง วันนี้ใส่ชุดราตรีมานั่งกินกาแฟตั้งแต่เช้าเลย ไอวิ่งก่อนวิ่งก่อน เดี๋ยว นี่ไง ของแม่อยู่ไหน อันนี้ นี่ไง เดี๋ยวก่อน ห้องแม่นั่นเหรอเขาบอกว่าจะต้องไปห้องแม่ นั่งแป๊บเดียว รู้แล้วห้องแม่ห้องแม่ห้องแม่ ไปอาบน้ำก่อนดีกว่าแม่จะได้หอม ตัวเราจะได้หอมๆนะคะทุกคน ตรงนั้นนะคะจะเป็นห้องน้ำค่ะ สบายจังเลยวันนี้แช่น้ำเย็นด้วย ไม่ได้แช่น้ำอุ่น เวลาอากาศ หนาวหนาวก็จะมาแช่น้ำอุ่น ขอ อาบด้วยน้ำสะอาดก่อนนิดนึง ไปเปลี่ยนชุดก่อน เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ห้องคุณแม่นั่นเหรอ ห้องเราติดอยู่กับห้องน้ำเลยเวลาปวดฉี่ก็ได้มา เอาทุกคนจะมากินข้าวกันเหรอ ใช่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 จะมากินข้าวกับคุณหนูนี่แหละค่ะ อ๋อโอเค ได้เลยอันนั้นห้องคุณหนูล่ะคะ ฉันมาดูห้อง ของ ฉันเพราะว่าฉันจะสะอาดไหมล่ะสะอาดมากเลยค่ะคุณหนู ลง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 ขึ้น ลงบันได ไอ้ตกตกตกค่ะตกค่ะเจ็บหัวหนอกเลยค่ะ มามาทุกคนมาแล้วมาแล้ว
ไม่หรอกคนจะกินข้าวจะเอื้อมไปทำไม
มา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  โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือมากินข้าวกันแล้วนะ
ทับเทมมาเนี่ย
ตอนนี้นะคะก็คือจะนั่งก่อนโอเคทุกคนจะกินอะไรก็ได้เราขอเลือกเป็นเมนูนี้
กินมาม่าได้ไหมล่ะคะ
โอเคนะคะทุกคนก็จะเป็นเดี๋ยวนั่งฝั่งนี้ดีกว่า น่ารัตนามานั่งเลยค่ะเป็นแม่บ้านฉันตั้งแต่ตอนไหนคะเนี่ยไปนั่งค่ะ กินค่ะโอ้โหอันนี้ก็คือแม่บ้านของเรานะคะก็คือหัวหน้ารัตนานะคะทุกคน เอ้ย มันกิน กุ้งล็อบสเตอร์กับไก่ใหญ่ด้วยนะทุกคน เอ้ยตอนนี้ก็คือกิน อิ่มแล้ว อันนี้ก็คือขอกินอีกจานหนึ่งนะคะเพราะว่าอร่อยมาก <coughs> คือแบบทุกคนปลาวาฬ ไม่ใช่ นี่ก็คืออันปลาวาฬนะคะรับบทเป็นแม่เราวันหนึ่งนะทุกคน โอ้โหนั่นก็คือคนที่อยู่โรงพยาบาลนะคะทุกคนเราเอาถอดแว่นตาเขาออกไปแล้วทุกคน ให้เป็นพ่อเราทุกคนแล้วคนนั้นก็คือโมบายค่ะทุกคนแค่เปลี่ยนสีผมให้ เฉยๆค่ะ โอเคนะคะทุกคนบอกแค่นี้นั่นก็คือหัวหน้ารัตนาแล้วก็มีครูเต้นรำนะคะทุกคนบอกแค่นี้ไว้ก่อนละ อันนี้ก็คือเรานะคะชมพู่ค่ะ อันนี้ก็คือ เมื่อไหร่เขาจะมาหาเราเด็ก กินเสร็จหรือยัง เรากินอิ่มแล้ว เอาวิ่งมาทำไมเนี่ย ช่วยทำความสะอาดห้องนี้ให้เสร็จด้วยล่ะค่ะคุณหนู มาเช็ดค่ะ มาคุณพ่อคุณแม่ มาเขาเช็ดแล้ว ก็ไปกันเถอะวารัตนาสู้ๆล่ะจ้ากวาดอยู่เนี่ยโอ้โหความเป็นฝุ่นมันเยอะจังเลยเนี่ย คุณพ่อไป โอ้คุณแม่ เอาโอ้โหเดินจาก slow motion เลยค่ะคุณแม่ ไหนดูห้อง ของ แม่บ้านเราโอ้โหสะอาดมากเลยค่ะเยี่ยมยอด โอเคเดี๋ยว คุณพ่อค่ะ ว่าจะไปเจอลูก เดี๋ยวหนูไปดูนั่นเลยค่ะกวดอยู่นั่นค่ะเห็นว่าน่ารัตนาแล้วก็ทุกคนนะคะทุกคน คนนั้นเอาถ้วยมาทำไมนั่นน่ะเฮ้ย แต่ละคนจะบ้าตายอยู่แล้วนี่ ไปนะทุกคนตอนนี้ ต้องไปส่งแม่ที่ห้องก่อนค่ะ ไปเลยไปแล้วค่ะคุณพ่อกับคุณแม่ขึ้นมาแล้วค่ะนี่ไงคะห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่ว่าจะติด แอร์ห้องแอร์ให้ใช่ไหม อันนี้ก็คือพ่อเรานะคะโอ้โหทำไมมันเดิน slow motion จังเลยเครื่องเรา ไปทุกคนไป อันนี้ก็คือรออยู่นี่นะคะ อันนี้ก็คือมัน7 โมงเช้าแล้วค่ะทุกคนโอ้โห เดินจนถึง7 โมงเช้าเลย ทุกคนคือแบบมัน slow motion ยังไงก็ไม่รู้อ้ายตกตก ไอ้เราจะเดินไปคุณหนูวันหนึ่ง เกียบตกเลย บินขึ้นมาทุกคน อันนี้ในห้องพ่อแม่ค่ะทุกคนอันนี้ก็คือที่นอนนะคะเก็บเรียบร้อยดีนะคะออกไปค่ะ โอ้ทำไมมันเดินแบบนี้ทุกคนไม่เข้าใจ อันนี้ก็คือห้องแช่อาบน้ำออนเซ็น ออนเซ็นนะทุกคน ไหน ไปดูนั่นหรือเปล่านั่นคือห้องเราดีแกทุกคนแล้วว่าเราบินไปเลยไหมมันจะเหมือนคุณหนูเปล่าอ่ะไปอันนี้ก็คือห้องเรานะคะมีเตียงสองชั้นเราจัดเองไปเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวค่อยให้ดีไว้ที่หลังนะคะ ทุกคนรอไปดูเลยนะคะทุกคนนี่ก็คือที่นอนของชั้นของเราเด็ก โอเคนะทุกคนเมื่อไหร่เขาจะมารับเราสักทีเนี่ยนอนเล่นนอนเล่นนอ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 น เฮ้ยคุณแม่ ผมไปก่อนนะครับเพราะผมจะไป พาเขาไปทำงานด้วยนะครับ จ้าลูก ขับรถปลอดภัยปลอดภัยนะคะ จ้า เฮ้ยได้ข่าวว่าเราจะไปต่อ EP ใหม่นะทุกคนข่าวว่ามันไม่พอเพราะว่าตอนนั้นมันใกล้จะนอนแล้วอ่ะมันมาให้ปิดโทรศัพท์ไปเดิมอ่ะ มาทุกคนใช้ทำความสะอาดดีๆล่ะค่ะคุณชาย โอ้โหคุณชายทำความสะอาดรถให้ดีๆนะผมเปลี่ยนสีรถเป็นสีม่วงครับโอเคดีมาก ฉันถอยหลังก่อน เมื่อไหร่จะถึงเลนเดียววางของฉัน โอ้ยขายเรื่อง เรื่องจริงๆอันนี้ก็มัวแต่ slow motion อยู่นั่นแหละค่ะทุกคนมันจะเป็นยังไงคะอยากต่อยไหมคะ ทุกคนมันมีแต่ slow motion เนี่ย slow motion อะไรคะหมดรถ ในเกมซากุระมันมีแบบ slow motion ด้วยเหรอ เดินเนี่ยยัง slow motion อยู่เลยทุกคนเลยแบบว่าเราอยากต่อยเพื่อนเลยอะทุกคนเข้าใจไหม วันนั้นเราก็เลยทำคลิปเกี่ยวกับ ต่อยรุ่นพี่อะทุกคนเพราะเราคันเขี้ยวรุ่นพี่มากเลยแล้วเราก็ต้องเริ่มเกมใหม่ไปเลยนะทุกคน ทุกคนคือแบบ โอ๊ยแล้วนี่มันมา slow motion อีกแล้วทุกคน ไอ้ slow motion นานเกินไป ปะ โอ้โหวังใหญ่มโหฬารนี่คือเราคือรถอะ ทุกคนนี่คือรถนะนี่ก็คือร้านอาหารเราจะต้องไปขึ้นฝั่งนะฮัลโหลเจ้าหมี ฮัลโหลครับ มาเต้นนะตรงนี้ไม่เบื่อหรือยังไง ไม่เบื่อครับ โอเคไม่เบื่อ ทุกคน ตอนนี้ก็คือจะขึ้นไปแล้วนะคะทุกคน ไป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  เดี๋ยว แล้วโตนะทุกคน ดีนะที่ไม่ slow motion ต่อนะทุกคน ตอนนี้ก็คือแบบเบื่อกับ slow motion แล้วอะ เข้าใจไหมทุกคนคือแบบ มา slow motion ยังไงก็ไม่รู้นะแกทุกคนเมื่อไหร่จะไปถึงห้องเนี่ยตอนนี้ขึ้นบันไดมาประมาณ5 ล้านห้องเลยนะคะทุกคนอันนี้ผ่านไปหมดแล้ว อันนี้ก็คือ ขึ้นไปห้องนะคะอันนี้คือห้องคุณแม่นะคะเดี๋ยวไปคุยกับคุณแม่ก่อนว่าจะให้ไปหรือเปล่านะคะ ห้องคุณแม่ รู้ดีนะคะจับ GPS มาเลยนะแกกระโดดลงไปเลยไหมทุกคน มา ฮัลโหลคุณพ่อคุณแม่ครับจ้ามีอะไรเข้าไปทางนี้เลย คุณพ่อกับคุณแม่ครับ ว่างไหมครับว่างจังเลยจะลูก คือพอดีว่าผมอยากให้เขาอะไปทำงานด้วยครับได้ไหมครับ ได้สิจ้าโอเค งั้นผมออกไปข้างนอกก่อนนะครับจ้า เหนื่อย6 โมงเช้า เดี๋ยวค่ะจะลงไป ลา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  นั่นไงห้องอยู่ห้องตรงนั้นใช่หรือเปล่านะ ว่าจะขึ้นไปหาสักหน่อยเปิดประตูทางไหนล่ะเนี่ย เฮ้ยนอนเล่นอยู่หรือเปล่านะหรือว่ายังไม่ว่างนะ แค่เจอรถก็รู้แล้วว่าว่าง แต่ดูแล้วก็แบบว่าจะไม่ว่างนะ ไม่เคยมาหากันสักเท่าไหร่ อ้าวฉันเบื่อเรื่องงานจังเลยเนี่ยมีอะไรหรอ ไปทำงานด้วยกันไหม ได้สิจ้า ไม่ว่าง ฉันก็ว่างพอดีเลยได้แก่ดูกูด มาคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปนี้ด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าแน่นอน